สาเหตุที่บุคคลธรรมดาเข้าใจผิดแล้วเจอภาษีย้อนหลังนะคะ วันนี้หลาย ๆ คนที่เป็นคนที่มีรายได้ แล้วชอบเข้าใจผิดกรณีที่ว่าวันนี้ถ้าคุณนะคะถูกหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้วถือว่าจบ อาจารย์อยากจะบอกคุณนะคะว่าไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าการถูกหักภาษีนะที่จ่ายอะค่ะ นิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างเวลาที่เขาจ่ายเงินจ้างค่าจ้างอย่างเงี้ยเขามีหน้าที่หักภาษีนะที่จ่ายใช่ไหมแต่คนที่รับรายได้อะค่ะรายได้ที่เราได้รับตรงนั้นอะถ้าคุณเป็นคนโสดแล้วคุณรับรายได้ทั้งปีอะค่ะถึง 120,000 บาทหรือถ้าคุณมีคู่สมรสรับเงินได้ประเภทที่ 1 รวมกันละ 220,000 บาทแบบนี้ก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการให้กับทางกรมสรรพากร แต่ถ้าเป็นรายได้ประเภทอื่นที่ไม่ใช่ประเภทที่1นะคะ แค่เป็นคนโสดรับรายได้ 60,000 บาท มีคู่สมรส120,000อย่างเงี้ยค่ะ เรามีหน้าที่ต้องยื่นแบบ แต่ในการยื่นแบบอาจจะไม่ต้องเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร แล้วส่วนที่เราหักภาษีนะที่จ่ายเอาไว้แบบนั้นนะคะ ถ้าสมมติพอเวลาเรายื่นแบบไปใช่ไหมแล้วปรากฏว่าเราถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้มากกว่าเราขอคืนได้ไง แต่ถ้าสมมติว่าเราถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้น้อยกว่า สมมติเวลาต้องเสียภาษีอาจจะต้องเสียภาษี10,000แต่ถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้ 5,000 คุณก็ไปจ่ายเพิ่มอีก 5,000 นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ คือเวลาที่คุณไม่รู้ใช่ไหมคุณถูกหักภาษีณที่จ่ายนำส่งข้อมูลให้กับทางกรมสรรพากร แต่คุณไม่ไปยื่นแบบ พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่นำข้อมูลคนนั้นมาประเมินภาษีอะค่ะ มันก็ทำให้หลาย ๆ คนนะคะต้องเสียภาษีหนักมาก เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอดีๆนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ